ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพอย่างสูงนะฮะมาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยวันนี้ก็มีสุดยอดวัตถุมงคลของวัดท่าซุงนะจะมาแนะนำนั่นก็คือตะกรุดพิชัยสงครามนะฮะตะกรุดพิชัยสงครามก็อย่างที่ท่านเห็น อยู่ณขณะนี้นั่นก็คือเป็นตะกรุดพิชัยสงครามนะฮะมาจากวัดท่าซุงโดยตรง ตะกรุดพิชัยสงครามเนี่ย ความเดิมนี้เนื่องมาจากว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุงเนี่ยท่านได้ทำพิชัยสงคราม พิชัยสงครามเนี่ยกว่าที่จะได้ทำมาเนี่ยมันก็เป็นตำราลับเป็นตำราจากพระร่วง แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ในภพในชาติหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้ที่ รับตำรานี้มาเป็นผู้สืบทอดตำรานี้มาแล้วก็เป็นผู้ที่จะทำธงพิชัยสงครามเนี่ย ได้ผลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะทีนี้พรหมซึ่งเป็นพ่อเป็นปู่ของหลวงพ่อสมัยก่อนเนี่ยท่านก็เลยให้หลวงพ่อเรียนวิชาในการทำธงมหาพิชัยสงคราม ธงมหาพิชัยสงครามเนี่ยสมัยก่อนก็ชื่อก็บอกเลยว่ามหาพิชัยสงครามคือธงในการออกศึกนั่นเองนะฮะชนะศึกเกี่ยวกับเรื่องของ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เลยได้ได้ทำได้สร้างไปให้แก่ ทหารฮะตามตระเวนชายแดนโดยเฉพาะทหารทางภาคใต้ทางอะไรนะฮะที่ขอบติดติดชายแดน ได้ผลเป็นที่ อัศจรรย์ใจนะฮะนั่นก็คือถ้าใครได้เคยอ่านประวัติเกี่ยวกับเรื่องของธงมหาพิชัยสงครามนี่จะทราบว่าธงมหาพิชัยสงครามของหลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุงเนี่ยอานุภาพเนี่ย เลิศมหาศาลนะฮะจริงๆคืออานุภาพครบนะฮะไม่ใช่แค่เป็นมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะเป็นได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้องกันโรคระบาดป้องกันรังสีป้องกันอะไรเนี่ยได้หมดนะฮะเพราะว่านี่พระพุทธเจ้าท่านมาพุทธาภิเษกให้ นะทีนี้ประเด็นประเด็นประเด็นก็คือ ชายธง ชายธงของมหาพิชัยสงครามเนี่ย คือท่านเหลือเยอะฮะท่านเหลือท่านท่านมีส่วนที่เหลือทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณอนันต์เนี่ยท่านก็เลย ก็เลยตัดชายธงมหาพิชัยสงครามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้พุทธาภิเษกไว้เนี่ย มาม้วนเป็นตะกรุดนะฮะม้วนเป็นตะกรุดที่ท่านเห็นอยู่ในนี้นะฮะก็เป็นม้วนเป็นตะกรุดนะฮะก็มีมีกรอบมีหลอดมีกรอบเห็นพร้อมคล้องคอพร้อมพกพาติดตัวได้ง่ายได้สบาย นะฮะเรื่องของ พุทธานุภาพนะเรื่องของอานุภาพก็บอกไปแล้วนะฮะว่าครบเครื่อง องค์นี้ตะกรุดพิชัยสงครามนี้ประสบการณ์มากที่สุดหลายท่านถามว่าจะใช้แทนธงมหาพิชัยสงครามได้ไหมพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์วัดท่าซุงท่านบอกว่าใช้แทน กันได้ธงมหาพิชัยสงครามเพราะว่าตัดมาจากธงมหาพิชัยสงครามแล้วพระท่านก็อนุญาตคือพระพุทธเจ้าท่านอนุญาตนะฮะฟ้าเบื้องบนครูบาอาจารย์ท่านอนุญาตนะดีกว่าปล่อยทิ้งเอาไว้เฉยๆท่านตัดเอามาม้วนเป็นตะกรุดชื่อว่าตะกรุดพิชัยสงครามแห่งวัดท่าซุงนั่นเองนะฮะ หลังหลอดก็เขียนไว้มีโลโก้ว่าวัดท่าซุงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ไลน์มาสอบถาม ได้นะฮะเป็นวัตถุมงคลที่ของดีที่สุดแต่ราคาเบาที่สุดเช่นเดียวกันนะปัจจุบันนี้วัดก็คงจะหมดไปแล้ว นะฮะก็แอดไลน์มาสอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์เมธแปดแปดสี่เจ็ดภาษาอังกฤษตัวเขียนเลข เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด ตะกรุดพิชัยสงคราม หลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุงครับผม